ลาก่อย Dota ทู สวัสดีครับ วันนี้เนี่ยเราก็มาพูดคุยถึง patch ใหม่อันนี้กันฮะ เจ็ดจุดสามศูนย์ ดี นะครับ ซึ่งปล่อยออกมาสักพักแล้ว ตอนแรกเนี่ยผมคิดว่า patch เจ็ดจุดสามศูนย์ ซี เนี่ยจะเป็น patch สุดท้ายแล้ว แล้วก็จะเข้า ที ไอ สิบ ไปเลยนะฮะ แต่ว่าก็ไม่ใช่อย่างที่คิดนะฮะ มี patch เล็กๆ คั่นออกมาอีก patch หนึ่งนะฮะ ซึ่งก็น่าสนใจมากๆนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า patch นี้เนี่ยมันมีอะไรเปลี่ยนไปบ้าง และคลิปช่วงหลังๆของเราเนี่ยก็เป็นตัวอย่างที่ดีมากว่าทำไมมันถึงมีการเปลี่ยนหลายๆบรรทัดใน patch นี้นะฮะ อย่างเช่นคลิปล่าสุดนะฮะ Queen of Pain Topson เนี่ยก็เป็นตัวอย่างที่ดีมากว่าทำไมเขาถึง nerf Overwhelming Blink นะครับ <laughs> คือโอ้โห ชัดเจนนะ Tinker เอาไปใช้นี่แบบขี้โกงสุดๆ อ่ะก็เข้าเรื่องกันเลยแล้วกันเนาะเพื่อไม่ให้เสียเวลานะ Overwhelming Blink เนี่ยก็เป็นไอเทมหลักที่ถูกเปลี่ยนชิ้นเดียวใน patch นี้นะครับ มันสเกลใหม่จาก สองร้อย บวก ร้อยเปอร์เซ็นต์ Strength เป็น หนึ่งร้อย บวก หนึ่งร้อยห้าสิบ Strength นะฮะ แค่ดูตรงนี้เนี่ยก็ชัดเจนแล้วว่ามันเป็นการ nerf ฮีโร่ที่ไม่ใช่สาย Strength ที่ซื้อไอเทมชิ้นนี้นะครับ และเอาจริงพอนึกถึงฮีโร่ที่ไม่ใช่สาย Strength ที่ซื้อ Blink Strength อันเนี้ย ก็มีตัวเดียวเลยนึกออกตัวเดียวเลยคือ Tinker นะครับ เพราะว่ามันสามารถคือ Blink เนี่ย Overwhelming Blink เนี่ยมันมี damage ไง มันมันเป็น Blink เดียวในบรรดา Blink อัปเกรดที่มี damage นะครับ ถ้าเป็น Blink สีเขียวเนี่ยมันบวกตีไวเดินไวใช่ไหม แล้วก็ถ้าเป็น Blink สีน้ำเงินเนี่ยมันลด cooldown ซึ่งลด cooldown กับไอเวลาได้เนี่ย มันก็ไม่ได้มีประโยชน์กับ Tinker ขนาดนั้นนะครับ คือมัน rearm อยู่แล้ว แล้วจรวดพวกต่างๆเนี่ยมันก็ออกทันทีอยู่แล้วนะครับ Blink Agi นี่ยิ่งไม่มีประโยชน์เลย แต่ Blink Strength เนี่ยกลายเป็นว่า Tinker เนี่ยสามารถอัด damage คนได้โดยไม่ต้องใช้ mana แม้แต่หน่วยเดียวนะครับ และไม่ใช่เพียงอัด damage นะครับ มัน slow ได้อีกนะฮะ เพราะฉะนั้น Tinker เนี่ยสามารถเพิ่มการ blink อัดเนี่ยเข้าไปในหนึ่ง combo set เวลามัน rearm อ่ะ คือแทนที่จะ rearm แล้วก็เลเซอร์จรวด rearm เลเซอร์จรวด มันกลายเป็นว่า rearm blink เลเซอร์จรวด rearm blink เลเซอร์จรวด มันได้ damage เพิ่มในในหนึ่งชุดอ่ะ มันก็เลยทำให้ Tinker โคตรเก่งเลยนะ ออก blink อันเนี้ยชิ้นแรกเลยนะ แล้วก็ blink อัด creep รัวๆ แล้วก็เลเซอร์ที่เป็นเลเซอร์หมู่แล้วปัจจุบันเนี่ย ก็เท่ากับว่าฟาร์มเร็วด้วยนะ บ้าบอมากนะ อันนี้ก็เนี่ย nerf ชัดเจนเลย เพราะถ้าฮีโร่สาย strength ออกเนี่ย มันมีสิทธิ์จะแรงกว่าเดิมนะฮะ คือถ้า strength เกินสักประมาณ สาม สองร้อยเนี่ย strength สองร้อยนี่ก็เท่าเดิมแล้ว ถ้า strength เกิน สองร้อย ก็จะแรงกว่าเดิมนะ ก็จะเป็นฮีโร่สาย strength บางตัวที่ช่วงท้ายๆเกมหน่อยอ่ะแต่ strength สองร้อยนี่ก็ไม่ง่ายนะ เพราะฉะนั้นโดยเฉลี่ยเนี่ยก็มันก็จะเบาลงนะฮะกับ damage ของไอเทมชิ้นนี้นะครับ ทีนี้มาดูที่ไอเทม creep ป่า Tumbler's Toy นะไอเทม creep ป่าชิ้นนี้เนี่ย ก็เหมือน mini Force Staff เลย ต้นเกมเนี่ยมันน่าสนใจมากตรงที่ว่าฮีโร่ที่ถือไอเทมชิ้นนี้แล้วดีก็คือพวกสาย int หรือฮีโร่ที่มี skill หยุดที่มันมีระยะอยู่อะแล้วไอเทมชิ้นนี้เนี่ยก็เหมือนจะเพิ่มระยะให้ ยกตัวอย่างเช่นไลออนหรือ Shadow Shaman ที่สามารถโดดเข้าไป hex คนได้อะไรเงี้ยแทนที่จะเดินเข้าไปซึ่งมันก็เร็วขึ้นนิดนึง เร็วขึ้นประมาณ หนึ่ง วิเนี่ยก็สามารถที่จะได้ kill เลยนะฮะ ทีนี้เนี่ยก็ได้ buff นิดนึงด้วยคือ cooldown น้อยลงไปตั้ง สิบ วิ cooldown สามสิบ วิเนี่ยเอาจริงก็แอบนานไปหน่อยแหละเนาะ แล้วก็ไม่สามารถถูกได้ได้แล้วถ้าเกิดคนใช้ถูก root ซึ่งอันนี้เนี่ยก็ถูกแล้วนะครับ เพราะว่าเกมนี้เนี่ย เวลาโดน root หรือโดนล่ามโซ่เนี่ย skill หรือไอเทมใดๆที่เคลื่อนย้ายตำแหน่งตัวเองเนี่ยก็จะใช้ไม่ได้อยู่แล้วนะครับ แบบ Force Staff Blink ต่างๆ พวกนี้ใช้ไม่ได้เลยนะครับ แล้วก็ต่อไปนะ Brigand's Blade อันนี้เป็น damage ที่ได้เพิ่มมานะครับจาก เจ็ด เป็น แปด นะครับ buff นิดเดียวเนาะไอเทมชิ้นนี้เนี่ยก็เป็น tier สองที่ดู จะบอกว่าดูอ่อนสุดก็ได้นะ แต่มันก็ไม่ได้อ่อนนะ มันบวก damage บวก attack speed มันก็คือโอเคแหละ แต่เทียบกับ tier สองชิ้นอื่นอย่างเช่นอันเนี้ย มันก็ดูอ่อนกว่านะ Nether Shore เนี่ยก็ก็คือโดน nerf เลยนะฮะ ถึงจะลดเกราะตัวเองน้อยลงก็จริง แต่ว่าได้ต้านเวทน้อยลงถึง ห้าเปอร์เซ็นต์และ Spell Amplification หายไป สองเปอร์เซ็นต์นะฮะ โอ้โห หายไปจาก แปดเปอร์เซ็นต์เป็น หกเปอร์เซ็นต์นี่ก็ดูหายไปเยอะอยู่นะ อันนี้เป็นไอเทม creep ป่าที่พวกสายเวทเนี่ยชอบมากๆนะครับ และกว่าจะได้ไอเทม creep ป่าที่บวก spell damage ได้อีกชิ้นหนึ่งเนี่ยก็คือเป็น tier สี่นู่นเลย ทำให้เราจะเห็นฮีโร่สาย int เนี่ยที่ถือไอเทมชิ้นนี้เนี่ยแทบจะยาวๆทั้งเกมเลยก็ว่าได้นะครับ ทีนี้เป็นไอเทม tier ห้าแล้ว อันผมก็สงสัยเหมือนกันนะทำไมไอเทม tier ห้ามันโดนปรับบ่อยจังวะ ผมรู้สึกเหมือนทุก patch นะผมจะเห็นไอเทม tier ห้าปรับตลอด ทั้งทั้งที่ Dota ทูเนี่ยโอ้โหมัน มันนานมากเลยนะกว่าที่จะได้เกม หนึ่ง ชั่วโมงบวกบวกสักเกมหนึ่งอะนะ Mirror Shield นะฮะ โดนปรับลด stat จากบวก สิบหก เหลือ สิบ หายไปเยอะเลย แต่ผมว่าไอตัวเนี้ยไอเทมเนี่ย passive มันก็ขี้โกงอยู่แล้วนะ คือสะท้อนเวททุกๆ แปด วิเนี่ย Ex Machina นะ reset cooldown นะ ได้เกราะน้อยลง แล้วก็ Fallen Sky delay เยอะขึ้น ก็เป็นการ nerf ไอเทม tier ห้า สามชิ้นนะครับผม อ่ะมาดูฮีโร่กัน Bane Bane ได้ rescale ใหม่ Nightmare ครับ damage เวลแรกหายไปเลยนะ จาก สิบห้า เหลือ ห้า เวลสุดท้ายแรงขึ้นนิดนึง Brain Sap cooldown เวลแรกๆเพิ่มขึ้น โอ้โห ไม่น่าเชื่อนี่ Bane โดน nerf แบบนิดหน่อยนะเนี่ย เอาจริง Bane ช่วงหลังๆเนี่ยที่ผมเห็นทัวร์เล็กๆเนี่ยก็กลับมาเยอะเหมือนกันแบบอย่างเช่นทีม พี เอส จี แอล จี ดี เนี่ยชอบเล่น Bane มากนะครับ กลายเป็นว่าพอ skill มันเริ่มได้ buff มาแล้วตัวเลขมันเริ่มดีอะ Nightmare นี่เป็น skill set แบบขี้โกงที่มัน combo ได้กับทุกสิ่งในเกมนี้นะ Bane Mirana นี่คือเป็น combo ง่ายๆที่ไม่ได้ใช้ ulti เลย แล้วก็ฆ่าได้ทั้งเกมเลยด้วยนะ late game เนี่ย Nightmare เนี่ยก็ก็ถ้าเกิดมันไปจับฮีโร่สักตัวได้ก็ก็คือแทบจะ เรียกได้ว่าเปิดง่ายเลยสำหรับเพื่อน แล้วก็ skill ulti มันที่แบบทะลุ บี เค บี ได้เนี่ยก็ทำให้ carry หลาย ๆ ตัวที่มันฮิตเหมือนกันใน patch ที่แล้วอย่างเช่น Sven อย่างเงี้ย ก็เล่นยากขึ้นนะ เพราะว่ามันก็โดนแก้ทางโดย ulti Bane นั่นเองนะ คือโดนจับปุ๊บ บี เค บี หมดเลย อะไรแบบนั้น Batrider นะครับ โดนลด base damage สอง ซึ่งก็ผมว่าสมควรแล้วนะ มันมีช่วงหนึ่งมันได้ buff ด้วยนะ แล้วกลายเป็นว่า โอ้โห ตีแรงเกินไปก็ไม่ได้นะตัวนี้ เพราะมันมี skill หนึ่ง Napalm ช่วยเพิ่ม damage อยู่แล้วนะ Beastmaster ครับ ไอ Shard เนี่ยจะลด cooldown skill เหยี่ยวได้น้อยลง เท่ากับว่าไอไอ skill เหยี่ยวทิ้ง bomb อ่ะ มันก็จะใช้ได้ใช้ได้นานขึ้นต่อครั้งนั่นเองเป็นการ nerf skill นี้นะ Beastmaster ออก Aghanim Shard นี่ก็เป็น skill stun ที่ดีมากๆเลยนะ กลายเป็นว่าเหมือนได้ skill stun เดี่ยวมาอีกอันหนึ่งเสริมกับ Primal Roar แล้วก็ตัวฮีโร่ก็ดีมากอยู่แล้วด้วย แบบออกหมวกจับ creep ดันอะไรเงี้ยนะ Bristleback ได้ buff oh my god why you buff this hero Stack duration เพิ่มครับ Warpath เวลสุดท้าย ยี่สิบ วิ อันนี้ผมแอบน่ากลัวนะเนี่ย <laughs> ว่า Bristleback เป็นฮีโร่ที่แบบ โอ้โห มันแบบบางทีมันก็ดูน่า น่ารำคาญเกินไปอะนะ ถ้าเกิดในทีมไม่มีตัวที่แบบปิด passive มันได้ หรือเผลอปล่อยมันรวยปั๊บเดียวเท่านั้นแหละฆ่าไม่ลงเลยนะ Bristleback เนี่ยดูเผินๆเหมือนเป็นฮีโร่ที่ไม่มี skill แบบ blink หรือแบบว่องไวอย่างเงี้ย แต่มันไล่ support อย่างเก่งเลย คือมันเจอ support บางตัว skill หนึ่งได้หนึ่งที คือ support ตัวนั้นตายแล้วอะเพราะว่ามันวิ่งเร็วมากนะฮะ จาก skill นี่แหละ จากไอ้ Warpath นี่แหละ วิ่งเร็วมากแล้วก็วิ่งไล่หนืดไล่ตีไปโอ้โห Broodmother นะฮะ ได้ buff ปลอบใจนิดหน่อย เพราะ nerf ครั้งล่าสุดนี่รุนแรงมากๆนะจน Broodmother นี่เล่นยากขึ้นเยอะเลยนะ Spin Web ได้ชาร์จเพิ่มแล้วก็ spawn Spiderling แรงขึ้นนิดเดียว ซึ่งเอาจริงมันก็ buff นิดเดียวเองอะ คือ Broodmother patch นี้เล่นยากมากนะครับ เพราะว่าไอ้ move speed มันเป็นตามเลือด ก็คือถ้าโดนเปิดก่อนแล้วเลือดลดไปครึ่งหลอดเนี่ย ก็คือเริ่มเดินเดินช้าแล้วนะฮะ แล้วพอเริ่มเดินช้าปุ๊บไอการที่มันเดินทะลุต้นไม้ขึ้นเนินได้เนี่ย มันก็เท่ากับว่ามีผลน้อยลงเพราะว่ามันมันช้าไง มันช้ามันก็ไม่ทันน่ะหลบไม่ทันอะไรเงี้ย Clinkz นะครับ หลังจากเป็นตัวโกงแป๊บหนึ่งเนี่ยก็โดน nerf ไปใน patch เจ็ดจุดสามศูนย์ สี่ นะครับ แล้วปรากฏว่า nerf เยอะมาก อาจจะ nerf แรงไปหน่อยนะ แบบหายไปเลย ใช้คำว่าหายไปเลยก็ได้นะ คือที่ผมเห็นพับเกมใน เจ็ดจุดสามศูนย์ ดี เนี่ย ไม่ค่อยมี Clinkz เลยนะ ก็นี่เลยครับ buff มาใหม่เลยนะ buff ให้ ห้าเปอร์เซ็นต์แล้วก็ talent ก็บวกให้นิดหน่อย <laughs> ปลอบใจตบหัวลูบหลัง Clockwerk เกราะเพิ่มหนึ่ง <laughs> ขอบคุณ เฮ้ยแต่อันนี้น่ากลัวนะ Clockwerk เป็นฮีโร่สาย strength support ที่ต้นเกมเนี่ยมันเด่นเรื่องการ solo lane อยู่แล้วนะครับ แล้วบวกเกราะให้หนึ่งเนี่ยทำให้ช่วงยืนเลน Clockwerk เก่งหนักกว่าเดิมอีกนะฮะ Dawnbreaker นะครับ โดนลด damage ช่วงที่กวาดค้อน แต่ว่าเพิ่ม damage ตอนทุบค้อนให้เวลสุดท้าย แต่โดยรวมๆเนี่ยเวลแรกเบาลงไปแบบ ยี่สิบ damage เลยอะ แล้วก็ slow ของค้อนเวลแรกน้อยลงด้วย โดน nerf นิดหนึ่งนะ คือ Dawnbreaker เนี่ยผมว่า nerf นิดหนึ่งนี้ก็ดี เพราะว่ามันเป็นฮีโร่ที่เพิ่งเข้า Captain Mode ก็ยังไม่ยังไม่ค่อยเห็นใน Captain Mode ทีมแข่ง draft Dawnbreaker บ่อยขนาดนั้นนะครับ แต่ที่มันเด่นมากก็คือเวลหนึ่งไอ้ skill ค้อนเนี่ยโคตรแรง แล้วก็บวกกัน หนึ่ง สอง เนี่ย เป็นอะไรที่แข็งแรงมากช่วงเวลสองเวลสามคือกด combo สอง skill แทบจะได้ kill เลยนะครับ ก็นั่นแหละ nerf ไปหน่อย Dazzle เกราะเพิ่มหนึ่ง Dazzle นี่ก็เป็นฮีโร่ที่แบบช่วงนี้เหงาเงาอ่ะ เพราะว่า skill ไอ Shallow Grave ที่ควรจะเป็นไฮไลท์ของฮีโร่นี่คือเป็น skill save ที่ที่อ่อนดอยมากอะ <laughs> คือโอเคมันอมตะแช่เลือดไว้ แต่ว่าเทียบกับ Oracle นี่แบบคนละเรื่องเลย แล้วฮีโร่บางตัวคือพวกตัวที่มันมี stun อะไรเงี้ยก็เอามา save เพื่อนได้เหมือนกันกลายเป็นว่า Dazzle นี่คือ ไม่ค่อยมีที่ยืนเท่าไหร่นะตอนนี้ Death Prophet ครับหูยได้ buff ว่ะ heal ดูดเลือดแรงขึ้นแต่แค่ สอง ต่อวิเอง Gyrocopter ครับ โดน nerf mana ของ skill Flak Cannon นะครับ ก็คือเดี๋ยวนี้เนี่ย Gyrocopter เนื่องจากว่า Flak Cannon เนี่ยมันได้ buff มาติดกันพอสมควร แล้วก็มี talent ที่อวย skill นี้ด้วยทำให้เขาเล่น Gyrocopter แบบสาย skill สามกันเลยนะ ไม่อัพ skill ไหนเลย ก็ดูแปลกๆกันเนอะก็เลย nerf หน่อยใช้ mana เพิ่มขึ้นเกือบ สอง เท่านะครับ เวลสุดท้าย มาใช้ mana เยอะขึ้น skill ฟาดโล่สิบหน่วย Monkey King นะหูยอันนี้ อันนี้เสียหายนะเนี่ย Monkey King ครับไอทหารลิงของ ulti เนี่ยจะตีช้าลง ศูนย์จุดหนึ่ง วิต่อครั้งนะครับ คือเท่ากับว่ามันช้าลงไปสักประมาณเกือบ สิบเปอร์เซ็นต์นั่นน่ะใช่ไหมเพราะ หนึ่งจุดหนึ่ง เป็น หนึ่งจุดสอง อ่ะ ก็คือเอาง่ายๆ damage หายไปนะครับ damage หายไปประมาณสัก สิบเปอร์เซ็นต์ได้ก็จะทำให้บางบางสถานการณ์ที่ควรจะฆ่าได้แต่ฆ่าไม่ได้เพราะว่าไอ้ทหารลิงมันตีช้าลงอะไรอย่างเงี้ย ผมว่าอันนี้ก็ดีอย่างน้อย Monkey King มันสมควรโดน nerf เพราะอะไรเพราะว่ามันเล่นได้หลายตำแหน่งเกินไปอ่ะผมคิดว่า Monkey King support ดูดีเกินไปในช่วงที่ผ่านมา แล้วก็ Monkey King ที่เป็นตัว carry เนี่ยมันก็เด่นอยู่แล้วเรื่องของการที่มันยืนเลนดีมาก แล้วก็ทุบไม้แบบอย่างแรงอะไรเงี้ยด้วยความที่มันเป็นตัว core ที่ stun ได้ก็เก่งอยู่แล้วนะครับทีนี้มันไปเป็น support ไต่ต้นไม้ส่งแบบแล้วเปิดให้เพื่อนด้วยการ stun เนี่ยก็โอ้โหดีเหลือเกินนะฮะอันนี้ nerf น้อยไปด้วยซ้ำผมว่านะผมว่า Monkey King น่าจะโดนมากกว่านี้ Naga Siren ได้ buff cooldown ไอ้ skill หนึ่งนิดหน่อยนะครับ ตอนนี้ในบรรดาฮีโร่ illusion เนี่ย Naga Siren ก็ดูจืดจางที่สุดเลย Night Stalker ครับ โดน nerf talent เวลยี่ห้าโอ้โห nerf สักไกลเลย Pangolier โดน nerf move speed นะฮะ Pangolier นี่ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ช่วงนี้เล่นได้หลากหลายมาก แล้ว Pangolier support นี่ดูดีมาก ดูดีมากเลยนะ Pangolier ที่เดินช้าลงเนี่ยก็โอเค ก็ถือว่า nerf ถูกจุดดีเพราะว่าไอ้ Lucky Shot เนี่ยมันก็อาจจะวิ่งไล่ตามตีได้ยากขึ้นอะไรเงี้ย แต่ฮีโร่มันก็มี skill หนึ่งช่วยเคลื่อนที่อยู่แล้วนะ ก็อาจจะไม่ได้ส่งผลเยอะขนาดนั้น Phantom Assassin นะครับได้ buff cooldown skill Phantom Knife ซึ่งปิด passive คนได้นะฮะ Aghanim Shard พี เอ เนี่ยก็เป็นอะไรที่ดีมากเพราะผมรู้สึกว่ามันทำให้ พี เอ เป็นอีกหนึ่งตัวที่แก้ทางแบบ Spectre อะไรเงี้ยได้นะ แก้ทาง Spectre เออเออซ่าสเวนพวกเนี้ยพวกฮีโร่ที่มันพึ่ง passive เยอะๆหน่อยอ่ะ ก็เจอ พี เอ ปามีดใส่ Pugna ได้ buff Nether Blast cast range ไกลขึ้น ห้าสิบ เฮ้ย เฮ้ย buff Pugna นะเนี่ยโอ้ท็อปสันชอบเลยนะ <laughs> ท็อปสันนี่ชอบเล่น Pugna มากนะครับ ผมเห็นเขาเล่นในผับเกมเรื่อยๆเลย Pugna สายเวทระเบิด E-Blade Dagon แบบเขาเรียกอะไรมี E-Blade ติดตัว skill เคลือบอะ Riki นะได้ buff skill ปาควันนิดหน่อย skill ปาควันเนี่ยแบบ หลังจากที่ slow มันหายไปนี่ก็รู้สึกแย่ลงเยอะเลยนะ คือเดี๋ยวนี้ skill เนี่ยมันไม่ไม่หนืดแล้วอะแล้วก็ Riki ก็โดน nerf Trick of the Trade ไปเดี๋ยวนี้ก็เลย เริ่มจางๆเหมือนเดิมแล้วนะ Riki เนี่ยมันมีช่วงแบบช่วง prime time ช่วงหนึ่งตรงที่ Trick of the Trade มันเพิ่งเปลี่ยนใหม่ๆ เป็น Riki ออก Battle Fury อะ Riki carry อะว่าง่ายแต่เดี๋ยวนี้ก็ไม่ค่อยเก่งแล้วนะ ไม่ค่อยเห็นใครเล่นแล้ว Silencer นะครับฮีโร่ตัวนี้ผมเพิ่งเจอมาตอนที่เล่นในไลฟ์วันก่อน บ้าบอมากนะไอ Arcane Curse นี่มันแบบมันร้ายกาจมากนะฮะ คือหลายคนอาจจะยังไม่รู้นะ ผมเองเนี่ยเอาตรงๆนะ ผมก็ยังไม่ ยังไม่ได้สังเกตจนกว่ามาโดนเองกับตัว ก็คือ skill Arcane Curse เนี่ยมันทำ damage เผาต่อเนื่องถูกไหมแล้วก็ slow ด้วย ทีนี้เนี่ย เผาปกติมันก็ไม่ได้แรงเท่าไหร่หรอก แต่มันเผาคูณสองตอนที่เราโดนใบอยู่ครับ และไม่ใช่แค่นั้นนะ มันมันหยุดเขาเรียกว่าอะไรมัน สมมุติ Arcane Curse มันมันเรียกว่า skill มันหกวิใช่ไหมแล้วมันก็นับถอยหลังใช่ไหมมันหยุดเวลาตรงเนี้ยถ้าเราโดนใบด้วยนะครับเท่ากับว่าถ้าเราโดนหกวิเนี่ยการโดนใบเนี่ยมันยืดเวลาให้เราโดน Arcane Curse นานขึ้นอ่ะซึ่งบ้าบอมากซึ่งมันแบบแรงขึ้นแบบชิปเป้งเลยนะแล้ว skill หนึ่งกับ skill Last Word เนี่ยก็ combo กันแบบง่ายๆเลยก็คือ skill Last Word ใส่ไปแล้วก็ Arcane Curse ต่อทีเนี้ย Last Word มันก็จะรอสี่วิแล้วก็ใบทีเนี้ย Arcane Curse ก็จะ ยืดเวลาออกไปจากการใบของ Last Word แล้วก็ทำ damage ร่วมกันแบบแรงชิปเป้งเลยนะฮะแบบสุดๆอ่ะ ผมจำได้เลยเลือดเลือดผมประมาณพันสามโดน combo เดียวตายคือผมรู้สึกว่าเฮ้ยอะไรวะเนี่ยอย่างนี้เลยนะครับแล้วโดน nerf ไปหน่อยแล้วจากคูณสองเหลือคูณ หนึ่งจุดเจ็ด <laughs> สมควรมากนะแต่ผมชอบนะผมชอบการที่เขาทำให้ Silencer มันดูเก่งขึ้นมาเพราะว่าฮีโร่ตัวนี้เนี่ยเขาเรียกว่าอยู่ในมุมมืดมานานมากนะฮะ เป็นเวลานานมากที่ไม่เห็น Silencer ในในเกมอะไรเลยนะแต่ช่วงนี้แบบเหมือนฮิต มันมันเก่งอะมันเก่งก็ก็มาแล้วอะไรเงี้ยนะ สเวนเกราะลดหนึ่ง <laughs> ขอบคุณ แต่สเวนนี่ก็ก็โดน nerf ไปด้วยแล้วใช่ไหมในใน patch ที่แล้วแล้วก็โดนอีกนิดนึง Timbersaw ได้ buff Chakram นะ Timbersaw ยังไงก็มาแน่นะผมคิดว่ายังไงฮีโร่ตัวนี้เนี่ยมันมีจุดเด่นมากๆอยู่แล้วนะ Timbersaw กับการที่แบบมันอมตะฆ่าไม่ตายช่วงต้นเกมอะ buff นิดเดียวอย่างเงี้ยก็มีผลนะ Chakram แรงขึ้นตั้งเนี่ยสิบเปอร์เซ็นต์กว่าอย่างเงี้ย Tinker นะโอ้สมควรฮีโร่ตัวนี้ Rearm ใช้ mana เยอะขึ้นและ Heat Seeking Missile เบาลงนิดนึงนะ สมควรโดน nerf อย่างยิ่งนะฮีโร่บ้าบอนะ nerf ไปเถอะนะฮีโร่ตัวนี้ไม่ต้องมีที่ยืนหรอก <laughs> หมั่นไส้ส่วนตัวหรือเปล่า คือ patch ล่าสุดนี่คือเริ่มเกมด้วย support จบเกมด้วย carry ได้นะ แล้วก็ออกไอ้ blink แดงด้านบนได้อีก เท่ากับว่า Tinker โดน nerf ทั้งตัวฮีโร่และ item ไปเลยนะ Tiny นะครับ Toss damage เบาลงแล้วก็ Tree Grab cooldown นานขึ้นเวลแรก ลด damage bonus ลงด้วย ห้าเปอร์เซ็นต์ Tiny เนี่ยช่วงหลังๆเนี่ยก็กลายมาเป็นฮีโร่ carry เฉยเลยนะ อันนี้อยู่ในแผนเหมือนกันที่จะทำคลิปแบกอย่างโปรเร็วๆนี้ เพราะว่าก็น่าสนใจนะ ด้วยความที่อารมณ์เหมือนแบบสเวนมันโดน nerf แล้วแบบพวกโปรก็อยากจะหาฮีโร่ที่มันฟาร์มไวประมาณสเวนอ่ะ ก็เลยมาเจอ Tiny นะซึ่ง Tree Grab เนี่ยมันก็ตีกระจายคล้ายๆกันถูกไหมแต่ความเจ๋งของ Tiny คือ Tree Grab ตีบ้านโคตรแรงนะ แล้วช่วงต้นเกมกลางเกมเนี่ยมันไม่ต้องไป เอ เอฟ เค ฟาร์มเหมือนสเวนอ่ะ มันเดินฆ่าคนได้ด้วยครับ กด skill combo คลาสสิก Avalanche Toss Avalanche Toss เนี่ย อาจจะใช้ blink ก็ได้ ไม่ใช้ blink ก็ได้ บางเกมก็เป็น Shadow Blade อะไรเงี้ย ก็คือฟาร์มฟาร์มไปวิ่งมาแจมอัด damage จาก skill ได้ เป็น carry ที่ join fight ได้ตลอดนะครับ และน่ากลัวมากนะกลายเป็นว่าทีมที่เล่น Tiny เนี่ยไม่ต้องเล่นแผนแบบสี่ สี่กันหนึ่งอ่ะแบบสี่ตัวเดินเกมหนึ่งตัวฟาร์มไม่ต้อง คือเล่นแบบห้าตัวเดินไปด้วยกันได้เลยแบบ Tiny ก็เดินไปฟาร์มไป แต่ว่าก็สามารถอยู่ใกล้ๆเพื่อนได้อะไรเงี้ย แล้วก็เคลียร์ creep โคตรเร็วนะแบบตีต้นไม้สองที Echo Sabre แล้วก็ปาต้นไม้อะไรเงี้ยคือ creep ตายหมดแล้วนะฮะ Undying Tombstone อึดขึ้นว่ะว้าว Ursa ได้ buff ด้วยนะ Fury Swipe แรงขึ้นหนึ่ง damage เนี่ยโอ้โหได้ทั้งหนึ่ง damage Vengeful Spirit โดน nerf นะ Agi Gain ลดลงไป ศูนย์จุดสอง คือผมว่าตอนเนี้ยฮีโร่หนึ่งตัวที่เก่งมากๆ คือ Vengeful Spirit นะฮะหลังจะได้ได้ buff skill ulti มาที่ทำให้อึดขึ้นอ่ะโอ้โหรู้สึกดีมากนะแล้วผมรู้สึกว่าคาถาฟ้ามันก็ยังขี้โกงอยู่ และการ nerf ช่วงล่าสุดเนี่ยก็ไม่ได้ทำให้มันอ่อนลงแต่อย่างใดนะ ส่วนตัวเนี่ยตอนนี้ก็สแปมอยู่นะ Vengeful Spirit ช่วงล่าสุดเนี่ยคือ win rate ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์นะแพ้ไปเกมเดียวแต่ว่าชนะรวดเลย แบบแรงขึ้นไม่หยุดเลยนะครับ <laughs> ตอนนี้ในไลฟ์เนี่ยก็จะก็จะเห็นนะลาก่อยก็จะกลายเป็น Vengeful Spirit Spammer นะครับชอบมากนะ Vengeful Offlane นะครับลองไปเล่นดูได้นะ ไม่ต้องคิดเรื่อง item ด้วยนะ ออกของเหมือนเดิมทุกเกม ออกคาถาฟ้าทุกเกมนะ ง่ายมาก Warlock Warlock Feather Bone ใช้ mana น้อยลง แล้วก็ulti Golem ถึกขึ้นช่วงแรก ๆ แล้วก็คาถาฟ้าก็ถึกขึ้นนะครับ Weaver โดน nerf base damage นิดนึง แล้วก็ Shard cooldown reduction โดน nerf ลงหน่อยนึง Weaver เนี่ยก็ก็ดู คือมันได้ buff มานิดนึงช่วงล่าสุดด้วยมั้งมันก็เลยดูเริ่มมีที่ยืนนิดนึงนะ คือตอนนี้เนี่ย Weaver เล่นเป็นตัวตัว carry เกมไวก็ได้ หรือเล่นเป็น support ก็ได้เช่นกันนะครับ ก็ใครสนใจ Weaver Support เนี่ยก็ขอให้คอยดูคลิปต่อๆไปของช่องเรานะฮะ Winter Wyvern ได้ buff What is that buff Winter Wyvern Arctic Burn cooldown น้อยลงเนี่ยนะอือหือผมว่าช่วง ที ไอ มันมาแน่ตัวเนี้ยผมว่า Winter Wyvern มันก็ไม่ได้อ่อนขนาดนั้นนะตอนเนี้ยโอ้โหแล้ว cooldown skill หนึ่งนี่คือแบบ cooldown skill หนึ่งมันคือการโซเลนช่วงช่วงยืนเลนเลยแหละ แล้วจุดอ่อนคือ cooldown มันนาน แต่ว่าเนี่ยได้ buff นิดนึงนี่อย่างชอบนะครับ Wraith King Mortal Strike cri แรงขึ้นนะ แล้วก็สุดท้ายสุด Static Field ตอนนี้ทำให้ไม่ทำให้ อ่ะ พูดให้เข้าใจง่ายๆเลย คือ Static Field เนี่ยมันจะนับเป็นการทำ damage แล้วนะครับ เท่ากับว่ามันสามารถหยุด blink ได้แล้วก็หยุดพวกยาได้นะครับเอาง่ายๆมัน buff นะ มัน buff skill Static Field คือก่อนหน้านี้เนี่ย Static Field มันเหมือนกับแค่ว่า แค่เลือดหายอ่ะ เลือดหายแต่ว่าไม่นับเป็น damage เออ ก็แปลกดีนะ มันก็เลยไม่สามารถหยุด blink ได้นะครับ แต่เดี๋ยวนี้เนี่ย patch นี้เนี่ย Static Field หยุด blink ได้แล้ว ซึ่ง ซึ่งก็แอบขี้โกงนิดนึงเพราะอะไร เพราะถ้าเท่ากับว่าอยู่ใกล้สุดไม่สามารถ blink ได้แล้วนะ แบบแค่แค่โดนผ่าแบบลูกหลงอะ่ะ แค่โดน Static Field คือรอบตัวเลยอะ่ะ แล้วก็หยุดยาได้ด้วยนะ ช่วงยืนเลนเนี่ยจะไปแอบกดยาก็ไม่ได้อีกอะไรเงี้ยนะ แล้วก็ damage ulti แรงขึ้นด้วยนะอื้อหืออันนี้คือ buff ฮีโร่ Topson สองตัวนะครับ Pugna กับซุด มาแน่ โอ จี เนี่ย ได้ buff สองตัวนี้ โอเค แล้วนี่ก็คือ patch เจ็ดจุดสามศูนย์ ดี นะครับ เปลี่ยนไม่ได้เยอะแต่ด้วยความที่มันมันสั้นอ่ะ มันเป็น patch เล็กๆ ก็เลยพูดไปเรื่อยๆเลยพูดยาวได้นะฮะ ไม่ได้ต้องรีบพูดเหมือนไอ้ patch ใหญ่ไม่งั้นเดี๋ยวคลิปนานสามชั่วโมงอะไรอย่างงี้ อันนี้ก็โดยสรุปก็คือเป็น patch ที่ที่โอเคนะ ผมก็ว่าบางตัวก็สมควรได้ buff แหละแบบดูดคลิงอะไรเงี้ย บางตัวก็สมควรโดน nerf อย่างเช่นแบบ Monkey King Pangolier Silencer อะไรเงี้ย แต่บางตัวก็ไม่แน่ใจว่าว่า buff ทำไม เช่น Bristleback <laughs> ก็ก็ buff ทำไมอะไรเงี้ย Winter Wyvern อย่างเงี้ย buff ทำไมอะไรเงี้ยนะ แต่ก็ดีแหละก็ดีผมก็ก็คอยดูว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ แล้วก็ช่วงนี้เนี่ยก็เข้าใกล้ ที ไอ สิบ มากๆแล้วนะครับ ก็ฝากติดตามคอนเทนต์ของช่องลาก่อย Dota ทู ในช่วง ที ไอ สิบ กันด้วยนะครับผม แล้วก็ลาก่อยมีไปออก Pub Storm ที่ช่องหนึ่งด้วยนะครับ ก็มาติดตามกันได้นะครับ โอเคสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่ดูมาจนถึงตอนนี้นะฮะ แล้วก็สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะ คิดว่าฮีโร่ตัวไหนเนี่ยมาแน่ใน ที ไอ สิบ หรือหายแน่ใน ที ไอ สิบ อย่างเงี้ย คิดเห็นยังไงกับ patch นี้ก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันนะครับ สำหรับวันนี้ลาก่อนก็ขอลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับทุกคน บ๊ายบาย ขอบคุณที่ดูมาจนจบอีกครั้งหนึ่งนะฮะ และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะ เราจะได้กลับมาเจอกันในคลิปหน้านั่นเองนะฮะ แล้วเจอกันตอนที่คลิปหน้าออกมานะครับผมสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับ